สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะทางทาง YouTube และทาง Facebook นะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีพวงมาลัยสวยๆมานำเสนอนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเช่นเคยนะครับผม ของล็อตนี้เพิ่งเข้ามานะครับ มาสวยๆกันเลยนะฮะก็เลยมาทำคลิป รีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลเผื่อในการตัดสินใจเลือกซื้อกันนะครับท่านใดกำลังหาพวงมาลัยไปใส่ดัดแปลงรถใส่รถอีแตนอยู่นะครับ หรือใส่รถดัมเปอร์นะครับผมหรือว่าจะใส่รถกระแทะรถไถนารถคีบอ้อยนะครับนะเป็นพวงมาลัยรถบรรทุกนะครับของ อีซุซุ แอล นะฮะเป็นรุ่นตอนเดียวรุ่นเก่านะครับนะเป็นแบบตอนเดียวท่อนตรงนะครับ เป็นท่อนบนกับท่อนล่างมาด้วยกันนะครับกระปุกติดวงมาอย่างนี้เลยนะครับผมนะไม่สามารถถอดแยกได้นะครับก็จุดเด่นของพวงมาลัยรุ่นนี้ก็คือติดตั้งง่ายนะครับดัดแปลงง่ายนะฮะต่อทนทานนะครับ ผมไม่ค่อยเสียนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบง่ายๆนะฮะก็เป็นแบบแปะข้างนะครับ แป้นจะเป็นแบบนี้นะครับนะเป็นแบบแปะข้างคัสซีนะฮะแปะข้างราคาขาไก่อยู่ด้านนอกนะครับ ผมขาไก่ก็จะไป ทิศทางเอ่อในทางไปทางนี้นะฮะทิศทางใบหน้าไปหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบแปะข้าง นะฮะเหมาะสำหรับดัดแปลงเอ่อทำแปะคัสซีรถนะครับ ผมแปะคัสซีด้านข้างนะครับ ผมเป็นพวงมาลัยสำหรับรถบรรทุกนะครับนะก็ทนทานนะครับ เป็นแบบระบบรุ่นเก่านะครับง่ายๆก็ส่วนมากนิยมนำใส่รถอีแตนกันนะฮะนี่แต่รุ่นเก่านะครับ ผมหรือว่าบางท่านก็นำมาใส่รถดัมเปอร์นะฮะหรือว่าท่านใดมีรถไถนะครับ ผมก็อยากดัดแปลง พวงมาลัยก็จัดหาพวงมาลัยอย่างนี้ไปใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะในหลากหลายรุ่นกันเลยนะครับ แล้วแต่ท่านจะดีไซน์ดัดแปลงเอาไปใส่รถอะไรนะฮะหรือบางท่านก็เอาไปใส่รถคีบอ้อยก็มีนะครับนะฮะเป็นพวงมาลัยแบบหมุน ง่ายๆนะครับ ผมนะแปลงใส่แทน คล้ายๆพวงมาลัยรถไถนะฮะก็ตั้งแปะข้าง รถถังนะครับผมแล้วก็เป็นขาไก่เดินหน้าถอยหลังนะครับนะก็ดัดแปลงเอาแบบง่ายๆนะครับทนทาน นะอะไรมีขายนะครับผม อะไรภายในถ้าลูกปืนถ้ามันแตกมันเสียก็สามารถซ่อมกันได้นะครับอะไรมีขายทุกชิ้นนะฮะก็เป็นพวงมาลัยยอดนิยมสำหรับ ชาวเกษตรทุกท่านนะครับนะฮะก็สภาพมาสวยๆเลยนะครับ คัดมานะครับเนี่ยวงมาครบเลยนะครับสวยๆนะฮะของอีซุซุแท้ๆเลยนะฮะเนี่ยท้ายอีซุซุติดอยู่เลยนะครับผมเนี่ย นี่ฮะของอีซุซุนะฮะแท้ๆเป็นอีซุซุ แอล รุ่นเก่านะครับผมนะฮะ แอล ตอนเดียวนะครับเป็น แอล รุ่นที่ยกหัวไม่ได้นะครับ เป็นรุ่นโบราณนะครับผม ยังคงแท้รับประกันคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ มีปัญหายังไงก็สามารถเคลมมาได้นะครับ ซื้อไปหากใช้งานไม่ได้นะครับนะก็เราขายคุณภาพนะครับในการบริการนะฮะก็จัดการให้ลูกค้าทุกท่าน ไปใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาก็แก้ให้จนกว่าจะจบงานนะครับผมนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่งครับ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สองนะฮะหรือว่าแชทมาพูดมาคุยในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับคือเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook นะครับแอดไลน์มาคุยกันได้ครับแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ดสามศูนย์สามห้าหนึ่งสองนะครับนะฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมลงไปนะครับแล้วก็ add มามาคุยกันได้นะฮะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเล่น Facebook นะครับผมหรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับทางเบอร์โทรศัพท์ข้างต้น แต่ว่าท่านใดอยากมาดูมาชมตัวจริงที่ร้านก็มาได้เลยครับร้านของผมก็อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาหากมาไม่ถูกก็เข้า Google Map นะครับพิมพ์ชื่อร้านชินยนต์อะไหล่ดักรถลงไปใน Google Map นะฮะก็เดี๋ยวทาง Google Map จะขึ้นแผนที่ร้าน นำทางท่านมาที่ร้านได้เลยนะครับมาดูมาชมตัวจริงที่ร้านก่อนได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่นใจที่ยังไม่กล้าสั่งซื้อกันนะครับผมนะฮะผมก็จะพยายามทำคลิปรีวิวสินค้าและรีวิวจัดส่งนะครับผมเอาไว้ ในทุกช่องทางนะครับทางทาง Facebook และทาง YouTube นะฮะเอาไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังเลือกซื้ออะไรนะครับผมสำหรับรถเกษตรอยู่นะครับก็ได้ดูได้ชมไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อกันนะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมหวังว่าจะได้รับใช้ได้บริการทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ